สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
อยู่ทุก Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa
เต็มหนึ่งร้อยคะแนนน้องอัลลัวได้ไปทั้งหมด แปด สิบสี่ครับ
โอ้โห แหมถากไปนิดเดียว
ไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้แสดงว่าน้องอัลลัวต้องกลับบ้านก่อนแต่เราอยากให้กลับมาอีกนะครับเพราะว่าตั้งแต่มี
นะฮะ
Kidzaaa มาน้อยคนเนาะ
ครับ
ที่จะมาโชว์วัฒนธรรมจีนแล้วเป็นคนแรกเลยที่มาโชว์งิ้วดีกว่า
และน้องอลัวทำคะแนนไปได้ แปดสิบสี่ คะแนน ไม่สามารถทำคะแนนแซงหน้าน้องโนเกียขึ้นมาได้ทำให้วันนี้น้องโนเกียได้เป็นตัวแทนในสาย H ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ต่อไปนะครับ
ได้เข้าสู่รอบต่อไปจากรอบ battle ทั้งหมดก็คือ
คือ
น้องโนเกีย มานี่เลยลูก
นะฮะได้คะแนนไปถึงแปดสิบเก้าคะแนน
ไปไหนลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาส่งให้ด้วย
มานี่มาเคลียร์กันหน่อยดิ
no no
เออน่ารักอ่ะ
มาเคลียร์กันหน่อย มานี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มา มา มา
เออเออเอา
เออ เออ
ครับ
ไม่นี่คือโนเกียนะที่ได้แต่อันเนี้ยมาให้กำลังใจ
ฮะ ครับ มาให้กำลังใจอ่ะอ่ะข้างหลังน้องรัญญาว่าไง
เออ เออ
ตัวเล็กเหมือนกันเลยน่าจะเป็นแฟนซะดีกว่า
อ่ะให้กำลังใจเสร็จแล้วอ่ะ
คือประหนึ่งว่าแล้วเอาฉันไปไว้ตรงไหนนี่
กลับ เออ
เอาละครับ สรุปนะฮะสัปดาห์นี้ผู้เข้ารอบก็คือน้องโนเกียเชิญที่แท่นโอวัลตินสมาร์ท
ได้ นี่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งหมดเลยนะครับที่เข้ามาร่วมแข่งขันในวันนี้นะครับ
และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโอวัลตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลตนั่นเองครับเอาละครับสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมเราจะเข้าสู่รอบต่อไปแล้วเพราะว่าเราสิ้นสุดในการ ค้นหาเฟ้นหาและได้นำพาเข้าสู่รอบต่อไปจากรอบ battle แล้ว
ครับผม
ต่อจากนี้ไปนะครับการแข่งขันจะเข้มข้นยิ่งกว่ารอบ battle นี้อีกยังไงก็ตามห้ามพลาดติดตามให้ได้นะครับกับรายการ Kidzaaa รายการน่ารักที่มาพร้อมภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนมวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สำหรับน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบในสัปดาห์นี้ไม่ต้องเสียใจนะครับโอวัลตินขอมอบผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมสร้างความเก่งและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสู้ต่อไปนะครับแฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาดวันนี้เรามีนิทานดีๆมาแจกกับนิทานตามคำพ่อมีทั้งหมดเจ็ดเรื่องแจกกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งเรื่องจำนวนสิบรางวัลสำหรับเดือนนี้คือเรื่องนิทานบนดินเรื่องราวของแมลงเต่าทองตัวน้อยที่ได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ได้ทำงานและได้ทำความดีที่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้ทุกวันเฉกเช่นเดียวกับแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งทรงทำสิ่งต่างๆมากมายให้กับประชาชนของพระองค์ น้องๆหนูๆที่อยากได้ง่ายนิดเดียวเพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่องสิ่งที่ทำตามคำพ่อโพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อพร้อมดินสอสีไม้สวยๆไปเลยสนับสนุนโดยเครือข่ายสานต่อที่พ่อทำ
ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา